สวัสดีครับคุณแม่มัจฉาคร
สวัสดีค่ะ
ับ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามเรื่องราวความฝัน คลิปโค้งสุดท้ายของคุณแม่มัจฉาในงวดของวันที่2มกราคมปีพ.ศ. 2569ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่31เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับวัน ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
ครับ
จ้ะ
คุณแม่เองก็บอกว่าได้แนวทางตัวเลขความฝันที่จะมาแบ่งปันมาเล่า ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาแล้วครับเช่นเคยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอเคครับ พูดถึงเรื่องราวความฝันของคุณแม่ คุณแม่ฝันผ่านมาจากมือแล้วครับฝันนี่ครับที่สิเว้า
มือขึ้นบ้านนี่แหละค่ะ
เพิ่งฝันเมื่อคืน
จ้ามือขึ้นบ้าน
โอเคครับเล่าเลยเนาะครับแม่
มมือขึ้นบ้านได้มือนอนอยู่ไอ้อันมองอพยพน่ะไหม มือขึ้นก่อนนี่ได้3 คืนแล้วสามมือแล้ว
อ๋อ ครับครับ
3 วันแล้วนะนี่
คือไปนอนอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วก็ฝันเพิ่งกลับมาวันไหนนะครับแม่
แมน จ้า ฝันมามือก้อนนี่มือก้อนนี่
อ๋อมาได้2 มื้อแล้ว
2 มือแล้ว
เพราะว่า คลิปแรกนั้นไปเฮ็ดอยู่ศูนย์อพยพคือกัน
แมน
ครับแล้วกลับมาบ้านแล้วเราเมื่อกี้นี้ได้ไปอีกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ไปอีก
ไปครั้งที่3
ครั้งที่3 ไปอยู่ขุน2
ครับ
คืน
ครับ
อยู่หัวทับท่าน
โอเคครับ ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่เว้าเลยเนาะครับ
ค่ะ
แม่มัจฉาฝันเห็นอีหยังแน่ครับผม
ค่ะ
เรื่องเล่าในความฝัน
ฝัน ก็ฝันว่าไปผุนละไปไอ้อันอพยพไป อยู่หัวทับท่านอยู่วัด
ครับ
เด้วัดอีหยังล่ะ เออวัดบ่ฮู้วัดอีหยังดอกบานนี้
ครับ
อันคนก็หลายหลาย หลายหลายแห้งในคนนั่นบานนี้เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินนั่นล่ะ กินแล้วมันย่ำดึกๆมากอะพากันคุยกันแล้วก็คุยกันโซเลโซเลกันนะโซเลกันถามกันสุกๆหยังกันล่ะมันก็ไปนอน
ครับ
ไอ้แล้วเรา 2 ทุ่มครึ่งนั่นล่ะไปนอน บัดนี้ก็นอนบ่หลับดอกบ่หลับบัดนี้ก็ลุกขึ้นมาก็มานั่ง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 อยู่ มานั่งอยู่บัดนี้ก็ อันหมู่เขาว่าเอ้าโตคือบ่นอนเด้อเฮ้ยเพิ่นว่าตัวนี้ฝันเด้นี่ หมู่ก็ ว่าโตคือบ่นอนเด้อเฮ้ย อันโอ้ยบ่ทันนอนบ่ทันอยากนอนว่าซั่นความฝันเด้นี่
ครับ
บาดนี้ก็ได้ลุกขึ้นก็ย่างย่างกลับไปห้องน้ำย่างกลับไปในห้องน้ำย่างไปห้องน้ำบาดนี้อัน หลวงพ่อนั่นเพิ่นอันเว้า เพิ่นเว้ากันน่ะนะหลวงพ่อนั่นมีอยู่4-5 องค์อยู่วัดนั่น
ครับ
เพิ่นเว้ากันเรื่องฝันเลยนี่ <laughs> เพิ่นเว้ากันเพิ่นบอกว่าอันแม่ออกก็หลายเพิ่นว่าจั่งซี้แม่ออกก็มาหลายอยู่ดอกเพิ่นว่า มาตั้ง722พุ่นน่ะเพิ่นว่าจังซี่หลวงพ่อนั่นว่าเอ้าหลวงพ่อก็บอกจังซั่นเพิ่นว่ามา 722บัดนี้ว่าเอ้า
ครับ
ก็เลยไปอันแม่ก็เลยย่างออกมาจากห้องน้ำไปนั่งไปย่างย่างย่างอันเบิ่งหลวงพ่อเพิ่นเว้ากันนั่นล่ะว่าเขาบอกความเก่าเลยแบบ722เพิ่นก็ว่าจังซี่
ครับ
บาดนี้แม่ก็เลยออกมาอุ้ยฝันตัวนี้ ฝันออกมาสิว่าหมู่ฟังก็เลยหูเมื่อเลย
แปลว่าได้เลข
จ้า
7 722 หางเดียว
722อันหลวงพ่อว่าจ้าหางเดียวแต่ว่าหลวงพ่ออันต้นนี้บ่ได้ฝันเด้ต้นนี้บ่ได้ฝันหลวงพ่อเพิ่นมานับเบิ่งว่าอันไม่ออกอันนอนอยู่ไอ้เพิ่นมีมุ้งให้เนี่ยมุ้งน้อยๆนะ
หางเดียวเท่านั้น ครับ
มุ้งน้อยๆมุ้งครอบมานะ ให้ผู้ละอันละอันละอันบัดเพิ่นก็มานับเพิ่นว่าอันโอ๊ย อัน3โอ้ยอี13แถวเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นคือว่าจั่งซั่น23แถว32บ่แม่ว่า23บ่
23
เออ23เขียนเอาแน่
ค่ะ
หลวงพ่อตัวนี้บ่ได้ฝันเด้ตัวนี้เรื่องจริง
เพิ่นว่าจังไดนะครับ
เพิ่นว่าอันอี13แถว
23 แถวนั่นแหละ
23แถวก็2332ติล่ะกลับกันเอา
ตอนแต่พระพูดไม่ชัด
23นั่นแหละ
จ้ะเพิ่นบอกว่าซั่น
แต่แม่ว่าน่าจะเป็น
23 แถว
23
แม่นค่ะ
อ๋อโอเคครับ
23 แถว
ครับอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงตัวนี้บ่ได้ฝัน
ที่ ที่คุณแม่ตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นพระเข้ามานับว่ามีญาติโยมมานอนอยู่ที่วัดกี่คน
จ้ะ
ก็คือมี23
จ้ะ
แถว
จ้ะ
อ๋อไอ้จักคนแม่มีจักคน
75คน
อ๋อมี75คนแต่ลอง
จ้ะทั้งเบิดนั่นล่ะ
ครับครับแต่มีมุงนั่นก็คือ 23คน
แม่น หลวงพ่อว่า
23 แถว
23 แถว
จ้าหลวงพ่อเพิ่นนับจ้าหลวงพ่อเพิ่นนับ
อ๋อ
จ้า
ครับครับคุณแม่ก็เลยเอามาเป็นแนวทาง
จ้าจ้าเพิ่นบอกเลข
เพื่อ <laughs> ครับครับ
แต่ว่าแม่ฝันจังซั่นก็เอาอันขึ้นในเด้อ22แล้วมันสิเป็น33เด้อ
อ๋อ 33ด้วย
เออเขียนให้เพิ่นแน่
กัน 33
สองสาม
จ้ากัน33เพราะว่าแม่เคยฝันว่ามันเพิ่นบอกจังซี่มันสิยานมันขึ้นจังซี่นะ
กัน 33ด้วยเนาะ
ครับ
จ้า
23กับ33
จ้า
เนี่ยว่า
แต่เพิ่นก็ตัดเอาติล่ะเพิ่น
ไม่แม่กันออกจาก23 นะมาเป็น33
จ้า เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคครับ
จ้า
อืม อันนี้เนาะครับตัวเลข
จ้านี่แหละนี่ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับก็คือคุณแม่มัจฉานะครับ ไปฝันอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วก็คืนนั้นก็ฝัน
จ้ะ
ว่าตัวเองไปเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงพระเนี่ย
จ้ะ
พูดกัน ว่า คนมาอยู่ที่วัดเนี่ย722
จ้ะ
ครับคือพูดเป็นว่า722ไม่ใช่722
บ่เลยวางซั่น
คือพระพูดว่า 722 ครับ
22เออ เพิ่นวางซั่นล่ะ
คุณแม่ก็เลยได้ยิน
ค่ะ
แล้วก็ออกจากห้องน้ำมาเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ตื่น
จ้ะ
ก็แค่ฝันก็ไม่ยาวเท่าไหร่แต่ได้เลขเลย
ค่ะ จ้ะ
722ครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็72กับ22
จ้ะ
ส่วน23ครับคือคุณแม่ อันนี้ไม่ได้ฝัน
ตอนนี้บ่ได้ฝันเรื่องอีหลีจ้ะ
แต่เห็นพระพูดว่าญาติโยมมาอยู่ที่วัดเนี่ย23แถว
จ้ะ
ก็คือท่านนับไอ้ตัวมุ้งครอบ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ก็เลย ยึดมาเป็นแนวทางเพื่อคุณแม่คือตัวของคุณแม่ชอบตัวเลขอยู่แล้วครับชอบหวยอยู่แล้วเวลาพระพูดเป็นตัวเลขอะไรก็จะ
ชอบหวย
นำมาซื้ออยู่แล้วเพราะว่าบางครั้งพระเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะไม่ให้หวยแล้วก็
อืม
ถ้าจะให้ก็คือท่านจะพูด
เฮาก็จับเอา
เป็นแนวทางเฉยๆ ใช่ถ้าท่านพูดเลขเราก็ต้องฟังเวลาเราไปวัดเนาะ
จ้า จ้า นั่นแหละเพิ่นก็บอกคำเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ครับถ้า
จ้าแม่ก็เอามาเป็นเลขเลย
ใช่ก็เหมือนที่บ้านผมเหมือนกันเวลาไปวัดป่าพระปฏิบัติเนาะท่านจะไม่บอกเลข
จ้า
ครับ แต่ท่านก็จะ พูดเป็นในๆ
ใช่
ครับก็คือเลขเหมือนที่แม่ได้ยินนี่แหละ
ค่ะ คันเพิ่นเว้าสองครั้งแม่ก็สิเว้าเลยเพิ่นบางครั้งเดียวเว้าเทื่อเดียว
ครับโอเคครับ
ค่ะ
23
จ้า
แล้วก็คุณแม่ให้กัน33ด้วย
จ้า
ครับก็มีแค่นี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะมีแค่นั้นล่ะค่ะ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับพิจารณาดูครับเพราะว่าคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะแม่
ค่ะ
ครับแม่เลขที่ให้นี่ มักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับที่พิเศษที่สุด
ที่เศษที่สุดก็คือ23น่ะตอนนั้น
ที่พระบอก
23
อ๋อที่ภาพบอก
ที่พระบอกนั่น
สามแถว
ที่ว่ามันบอกคำเดียวเลยแต่เรื่องจริงนั่นบ่ได้ฝันเนี่ยนั่น <laughs> แต่บ่ได้ฝันตอนนี้เรื่องจริง
ครับ อ๋อ โอเคครับ
หลวงพ่อบอก
ก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะอันนี้คือเลขแนวทางโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ออกตรงๆเนาะแม่เนาะครับวันนี้ก็มีเลขต่างประเทศด้วยหวยลาวด้วย
ค่ะ ค่ะ เออ
ครับแต่สำหรับ ผมเขยอีสานใต้แล้วก็คุณแม่ก็คือทำแนวทางเกี่ยวกับเลขรัฐบาลไทยเราเนาะครับแต่ถ้าท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
จะนำไปประกอบการเสี่ยงโชคใน ช่องทางอื่น
ค่ะ
ก็แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
ครับโอเคครับก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ ดวงไผดวงมัน
แม่มัจฉาครับ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะแม่เนาะครับเดี๋ยวให้คุณแม่อวยพรให้
ค่ะ
FC ในช่องของเขยอีสานใต้หน่อยครับแม่ครับ
จ้าสาธุค่ะปีใหม่นะคะขอให้มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาปีใหม่นี้ขอให้ถูกรางวัลปังปังปังหมดทุกคนนะคะสาธุค่ะ
ครับผม สาธุสาธุครับตัวผมเองปีใหม่นี้เนาะผมก็ขอให้คุณแม่มัจฉาสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนเนาะแม่เนาะแล้วก็
ค่ะ
มีเงินใช้ไม่ขาดมือตลอดไปครับแม่ครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะสาธุค่ะ